ครับผมสวัสดีครับผมช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับมื้อนี้พบพ้อกัน ตอนเช้าครับเช้ากัน สีสายๆแล้วครับผม นี่ก็บรรยากาศ มาตอนนกใกล้ๆกับพนังนี่แหละครับพนัง แถวๆนี่ ลำพองครับผมอาจารย์ บรรยากาศทางบ้านผมเป็นยังซี่แหละครับเนี่ย งามอยู่ครับเนี่ย <laughs> ผมใส่ต้นนี้ครับเนี่ยอาจารย์ใส่ต้นสำสาใกล้ๆคนเลยครับมื้อนี้เอาสักมือครับขอตอนนกไก่คน ผู้กองเกียรติเพิ่นก็เอานกมาแอบสามเหลี่ยมนี่ครับเนี่ย
สามเหลี่ยม
ติดถนนเลยครับเนี่ย นกส่วนมากมันเวียงยังมักอยู่ไกลคน มัน
มันอยู่เลาะคนละส่วนมากอยู่บ้านสวนบ้านเนี่ย
นก
พวกมีพวกม่วง
นกก็อยู่นำคนนี่แหละครับผม
มันก็อาศัย ต้นไม้ แต่ว่า เนี่ยไปแล้วแต่ว่าอยู่สูงอยู่
เดี๋ยว ปรมาจารย์ใหญ่ทั้งบ้านทะเดียว่ามีปากมันก็สิเอื้อนเอากัน มีปีกมันก็สิบินไปหากันเพิ่นว่า แม่นความผู้เฒ่าเพิ่นว่าอ
อย่าไปเลยสาม
ย่าไปฮ้อนก็ไฟ ผู้กองเกียรติว่า ของผมเหยียบแล้วว่าซั่นผม
คู่รู้ป่ะนั่น
เดี๋ยวอีกเพื่อความแน่ใจครับอาจารย์ทุกท่านให้มัน
มันจะเสียเวลาเด้จะเอาสองตัวสามตัว
<laughs> โอ้ยเอาตัวเดียวดีละ มันเอาแต่นกตัว
มันจะ เป็นแผลเป็นหยัง อันนี้นกปลา
นกป่าดีเจ้าพุทโธ
นี่ตัวบินไปจาก ปลายบักขามเนี่ย
เอา เป็นแต่
มันยังสูงอยู่
โอ้ เป็นแต่เอาอยู่ซั่นน่ะเจ้าพุทโธ
นี่มาใส่นี่
<laughs> บ่ได้ครับบ่ได้ครับหม่องนี้ยกเว้นจักหน่อย
สิลบลูกกันเนาะ
เอาอาจารย์เดี๋ยวสักครู่ผมก็สิไปเบิ่งมันเข้าร่วมกันคู่ใส่กันอยู่ดอกครับผมเอาติดแล้วล่ะครับผมอาจารย์เห็นสีแวบๆ <laughs> ผมว่าทางหน้า
นั่นเห็นแล้ว มันคู่ดูแล้ว
ต้นคำสาต้นนี้อาจารย์เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันนี่แหละ คือสิมัน
เอาลงมายับมาใส่นี่ใส่มุมเท่านั้นคนละมุมเนี่ย
ตัวนี้ผมสิให้ผู้กองเกียรตินะครับ
ตัวนี้ เจ้าบุโทษได้นี่
<laughs> ผมบ่เอาเมียบ้านนำดอก เอาถ้าหมานครับถ้าบ่หมานก็แล้วไปง่ายผมอาจารย์มาฮอดมองแล้วครับผมใส่จุดนี้แหละ ยินได้เสียงคู่ ได้ยินเสียงคู่อยู่ครับ จังว่าสิหมานบ่ ถ้า คู่ใส่หยัง โอ้ยเฝ้าอาจารย์ เฝ้าครับเฝ้า สองตัวบินออก เฝ้าเฝ้า เอ้ามาด้วยตัวอาจารย์ ติดครับผม อ้าวได้เรื่องแล้วครับ ติดครับ ครับ ตัวนี้ผมได้ว่าไว้แล้วว่าผมจะให้ผู้กองเกียรติ เอาผมจะเอาลงมือเดียวเลยอาจารย์แบบนี้ ผมว่าอยู่ไปเอาสร้างไม่เอากัน ไปคว่ำครับผมอาจารย์ทุกท่าน มันจะเอาลงยากจักน้อยเดียวครับผมเนี่ย โอ้ยพะเนียดผมมัน สาวว่าดีเด้ออาจารย์นี่เมื่อกี้ดี โอ้ย เอาอาจารย์เดี๋ยวคอยหยาดครับผม จังไดกับมารสาวผมบ่ดีไหม
มันหลุดเตี๋ย
นั่นนะมึงรู้นะ โอ้ยผมจะได้เสียกมัดเท่ากันดึงมาตั้งหลัง ตีเทียตำนิน เอาดึงเลยครับ ลงมา โอ้ตัวผู้อยู่ครับห้อง ห้อง
เชื่อได้สิห้อง
อยู่ครับ ครับ เฉลยห้องหมานเป็น อันนี้ <laughs>
แนวแซมกับเก่าเก่า
เอาแบบ นี่ครับเสียขาดได้ยังไงวะเนี่ย
ของ ผมเก่ากันละ
นี่ครับผม โอ้ยาดินออกแล้ว โอเคโอเค
น้องกุ๊กติ
โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผมอาจารย์ ลักษณะ
โอ้ยมาอย่างนี้ติ
โอ้ปากน้อยครับปากน้อยปากสั้นอาจารย์ สุดยอดครับผม อันนี้เป็นเจ้าผู้พันน้อยนะครับเนี่ย
ผู้พันหน่อยจัดให้ติดกระโดดแล้วห้องอูกเลย
ผู้พันน้อยจัดให้ครับ โอ้ยผมบ่ได้ไปแพ้มานำเอาปลดปลดปลด
อ้วน
อ้าว อ้าวห้อง
ห้องโอ้
ไปใส่ถุงเขียวเลยครับ เอาไปถือไปผมสิถือสาวดอก <laughs> มันมาอาจารย์มื้อนี้ขออนุญาต
เอา
ใส่นกเขา
รู้จังซั่น
ใส่นกเขาไก่ข้นครับ
มันขาดตัวนี้
กะหมานถือว่าหมานครับผม บ่ไก่บ่ไก่เพราะไก่บินตกนี่แหละอาจารย์ <laughs> ที่ถนนครับ
มันตัวนี้บ่
ตัวใดก็ให้เลยครับมื้อนี้ผมให้เลย <laughs> ปากสั่นปากจี้ดี กดเอาเลย
โอ้สวยสวยสวย
ครับผม
อภินันทนาการจาก สร้างไง นกไก่บ้านเลี้ยงง่ายได้สร้าง
<laughs> นกไก่บ้านเลี้ยงง่ายครับครับก็
เปลี่ยนใจก็ได้เด้อ
บ่ครับบ่อันว่านผมก็ได้แล้วกับปันกันไปเลี้ยงอัน
ตัวนั้นซ้ำ
จากปรมาจารย์ใหญ่เพิ่นบ่อยู่นำนี่ก็หลายปีแล้วมันเป็นนกป่าแล้วครับ
มันนกต่อก้นรุดดอก
แต่ว่าผู้เฒ่า
ปี2 ปี
ตามานี่เพิ่นผู้เฒ่านี่คัดนกเขาดีดีเด้
อันนี้อาจจะเป็นนก ปรมาจารย์เก่าเด้อนี่เพิ่น
ปรมา
เป็นมาล่างไปแล้ว
ปรมาจารย์นั้นเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าแต่ก่อนนี่มันมีนิทานเนี่ยอาจารย์ ว่าผู้เฒ่าว่า อัน ย้อนนกนี่แหละครับได้ฮอดเฮียนว่าซั่น
เนี่ยเราว่าเราฟังว่าเอาไปแล้วก็ค่อยเป็นตัวไปแล้ว
นกแลกกล้วยก็มีอาจารย์โบราณ
ตัวเราหมาน ค่อยมาแลกค่อยหน่อย
ใส่ถุง
หมาน
ครับผม
บ้าน
นกรอบครับผมใหญ่มาก ริมพ่องครับริมปลานี่
ปลาบูชา
ที่แรกผมแย่ใส่ต้นมะขามนี่ครับมันมีมดแดง ตกใจแล้วครับ ยังบ่ขันขึ้นเลยครับ โอ้ มดแดงลายกาดครับผมอาจารย์ ได้เก็บออกครับแย่ใส่ห้างมันคักๆเนาะ ฮะ คือสิขันยากอยู่ดอกบัดนี้ นกไหลอยู่ครับท่านี้มันเป็นหมองนกลงกินนะครับ พอมีอยู่ เหมือนเสียงหน่อยเสียงใหญ่ เอา เสร็จสวยเพ่นง่ายเหรออาจารย์เด้ แต่ว่าก็ อย่างน้อยก็เอาลงหรอกครับ ผม <laughs> บ้านนกวันละแล้วอยู่ <laughs> ทั้งคนทั้งนกนอนน้ำกัน อุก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  <laughs> ได้ควบนะครับผมอาจารย์ทุกท่าน
น่าที่เสียงกลางเนี่ย
น่าจะเสียงกลางนะท่าน ได้ความครับผมมันมาแล้วครับ เอาครับฟังมืออีกยักหาที่พอขันผมก็สิได้เอาลงก่อนเลย
ครับ
เพราะว่า
ผมก็สิไปเอาลงไม้ไปฝึกอีกจักไม้สองไม้พุ่นละ
ครับเพราะว่า
ที่ผมไปนั่น
มีแนวเห็ดอยู่ ฝึกเรื่อยๆครับผม
ฝึกให้มันครบสามไม้มัน
ครับแม่นอยู่ครับเปลี่ยนใหม่ มันนี่มีแนวศัตรูมันอยู่ดอกในรอพ่องครับ
กันแน่
กันแน่บ่ นกกดมันหลายครับอาจารย์นกกระปูดหลายรอพ่อง คันนั้นก็อาศัยว่าใส่เร็วขันเร็วเอาเร็ว
แม่น
จังได้ความครับ
ช่วงนั้นยังบ่พอศัตรูมันเก่าอยู่
แม่นครับ
ช่วงนี้ศัตรูมาแล้วมั้งมันพากันมิดเหมือน
<laughs> ครับอาจารย์ ถึงเวลาเอาลงแล้วครับผม ใส่นี่ก็ ขันแน่บ่ขันแน่ครับ ก็ย่านมีแนวย่านอยู่ ได้ซ่อมชั่วคราวครับเนี่ย อันเนี้ย มดแดงก็ยังกัดอยู่นำมันอยู่ครับ มันก็ขันอยู่ครับ เมื่อกี้นี่ขันขึ้นอยู่สาวหนึ่งอยู่ครับ เอ้า มันหมานครับผมมื้อนี้อาจารย์ สำหรับนกติดถนนครับ ใส่นกติดถนนมื้อนี้ เด่นอยู่ครับนกดิ บ่ได้เสียลมเอียงมากมายดอกครับ พอมันหมาน พอนั่น อ่ะ จังใดก็ดีครับผม อาจารย์ทุกท่าน มีแนว <laughs> เฮ็ดนะครับ เทปูนมื้อนี้บ่ละแล้วอยู่ แล้วก็แล้วก็สิ ผมยังอยากแล้วครับผม เฮ็ดบ้านนกบ้านคนครับ อาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านล่ะครับ ที่ติดตามรับชมทุกคลิปครับผม มื้อนี้จากไปกับเจ้าผู้พันน้อยครับผม อาจารย์ทุกท่านขอบคุณครับผม